นะ แล้วนะ แล้ว มือซ้ายมาวางตรงสะบักนะมือขวาจับข้อมือนะค่อยๆยืดมาดูที่เขาเกร็งไหมไม่เกร็งแล้วกระตุก เวลากระตุกอย่าดึงแขนขึ้นตรงแบบนี้นะมันจะเลยสูงหัวไหล่ให้อยู่ระดับเดียวกันกับหัวไหล่จะได้ไม่เจ็บนะ โอเคพร้อมไปสามครั้งนะ หนึ่งนะ สอง สาม นะจริงๆนะเมื่อกี้พระอาจารย์สอนนี่จะต้องเช็คจุดก่อนนะถ้าเป็นสัญญาณหลังก็สี่ห้าประมาณนั้นนะอยู่ประมาณทีหนึ่งนั้นนะครับ นะ อ่า อ่าต่อไปจับแขนข้างซ้ายของเพื่อนนี้นะไขว้หลังนะครับ ไขว้หลังนะ อ่าเมื่อกี้ เมื่อกี้นะอาจารย์นรัตน์สอนพวกเราใช้เข่าสอนแล้วตอนนี้ผมจะสอนอีกแบบหนึ่งให้พวกเรานะสมมติว่าคนไข้เป็นผู้หญิงผมเป็นผู้ชายเนี่ยก็ต้อง safe ที่จะต้องไม่ถูกตัวเขามากเกินไปใช่ไหมครับ เอาหมอนมานะหมอนมานะ มือซ้ายหมอจับ หัวไหล่นะครับยกขึ้น นะเอาหมอนสอดใต้รักแร้ ไม่ใช่ใต้รักแร้ใต้หัวไหล่นะ ยกเข่าซ้ายมานะแค่นี้เองคนไข้ไม่ต้องขยับตัวช่วยนะปล่อยเฉยๆเดี๋ยวหมอช่วยทำให้นะ ได้หรือยัง อ่ะเสร็จแล้วมือซ้าย นะมือซ้ายกับมือขวาจับนะยกขึ้นอีกนิดหนึ่งสอดเข่าเข้าไปให้ลึกนะถ้าหัวเข่าเข้าไปลึกมากนะหน้าเฉียงไปสี่สิบห้าองศาครับ น้องเสื้อดำน้องเสื้อดำ หันหน้าไปทางโน้นอีกเบี่ยงตัวมาเบี่ยงตัวมาถูกต้องนะ อ่ะมือสองข้างล้วงไปที่ปีกที่สะบักนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะ นะ อ่า อ่ะได้แล้วล้วงเข้าไปล้วงเข้าไปค่อยๆโน้มตัวล็อกแขนไว้ค่อยๆโน้มตัวแล้วก็ดึงมา อ่าไม่ต้องกระชากนะไม่ต้องกระชากนะค่อยๆดึงยืดมา ค่อยๆดึงแล้วก็ยืดมา คนไหนที่ตัวอ้วนหรือว่าอาจจะตัวใหญ่นะอาจจะหาสะบักไม่เจอหรือหมอสอดหัวเข่าเข้าไปได้ไม่ลึกก็จะไม่ไม่เจอสะบักเหมือนกัน นะ อ่าอ่าต่อไปวางลงนะวางลง เอาหมอนไว้ใต้เหมือนเดิม จับแขนข้างซ้ายนี้นะเหยียดไปตรงๆชิดกับหูแล้วก็ศีรษะ ชิดกับหูและศีรษะนะดึงให้ตึง อย่าให้ห่างนะ มือสองข้างมาตรงท่าผีเสื้อนี้นะ จำสะบักเมื่อกี้ที่เราที่เรางัดได้ไหมนะอย่าไปกดตรงรอยข้อต่อของหัวไหล่นี้นะอย่าไปกดตรงรอยข้อต่อแต่ให้ไปอัดตรงสะบักที่เมื่อกี้เรางัด นะ อ่า อ่าต่อไป เรากดดูซิสองข้างนี้นะข้างที่เราทำเนี่ยหย่อนลงหรือยัง ลองถามเพื่อนดูซิ นะพยายามดึงให้แขนชิดหูนะ อ่า อ่าต่อไป ไปที่แขนอีกข้างหนึ่งนะ ไปที่แขนอีกข้างหนึ่งนะครับ มือซ้ายจับที่ข้อมือตะแคงสีข้างเข้าหาคนไข้ลักษณะแบบนี้ อยู่ทางด้านเหนือศีรษะนะ มือซ้ายดึงแขนมาให้ตึงนิดนึงนะมือขวานะ ล้วงไปที่จุดที่นุ่มที่สุดของรักแร้นี้นะ ใต้รักแร้นี้ ล้วงเข้าไปเงยคิ้วนิดนึงมันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้หนึ่งสองสามนะเจอไหม เจอไหมครับ อ่าเงียบกิ๊บ อ่าต่อไปมือขวาจับที่ ร่องบ่าหรือร่องไหล่นะประคองนะมือซ้ายกระตุกมานะผมไม่ป้องมือขวาไม่ต้องออกแรงกดนะนะประคองเอามือซ้ายกระตุกมาสิสามครั้งนะ หนึ่ง สองนะ สาม นะ อ่ะต่อไป จับไพ่หลังเลยนะจับไพ่หลังเลย อึ๊บอ่า ต่อไปเอาหมอนขึ้นมานะหมอนขึ้นมา นะ มือขวาจับหัวไหล่ มือซ้ายจับหมอนนะมือขวายกนิดนึง นะหมอนวางหัวเข่าขวามาวางนะสอดตรงใต้ใต้หมอนนี้ นะมือขวาเราไม่ต้องปล่อยออกนะ ยกดันให้คนไข้ตะแคงนิดนึงแล้วก็ขา หน้าขาข้างขวาดันหมอนเข้าไป อ่า ระวังอย่าให้หมอนออกมายาวเกินจะไปชนกับหน้าของคนไข้นะครับ นะอ่ะล้วงดู อ่า ค่อยๆงัด โน้มตัวมา อ่า อ่ะต่อไป เอาหมอนออกเลยครับ จับแขนเหยียดตึง
แต่ถ้าเราเป็นผู้ชายด้วยกันไม่ต้องหรอกเพราะวางมันเกะ
จับแขนเหยียดตึงอ่า
ขึ้นได้กว่าเห็นไหม
ท่าผีเสื้อนะท่าผีเสื้ออย่าลืมอ่านเข้าไปด้วย
มันเป็นผู้ชายผู้ชายด้วยกันวางนี่ถ้าผู้หญิงเขาว่ากินตึงเนี่ยสะบักมันขึ้นแล้วไงพอสะบักขึ้นปั๊บเราก็ดึงได้แล้วแต่ถ้าเอาหมอนลงไปตกแล้ว มันไม่ขึ้นดึงยาก
อ่ะ ทีนี้ลองกด เช็คดูอีกทีนึงที่หย่อนลงหรือว่าตึงขึ้น หย่อนลงหรือว่าตึงขึ้นครับ นะ อันนี้หมอตอบเองใช่ไหมครับ อ่ะนอนหงายต่อไปเราจะไปทำแขนแล้วนะ นอนหงายเลยครับ อ่ะหมอเลื่อนตัวไปทางด้านขวามือเลยนะด้านขวามือของหมอก่อนเลย ก็จะตรงกับขวามือของคนไข้พอดีด้วยนะ อ่ะโทษทีโทษทีนะจริงๆมันต้องพลิกกำลังแขนก่อนนะยกขึ้นมาสองข้างแล้วให้หมออยู่ทางด้านเหนือศีรษะก่อน พลิกกำลังแขนนะ อึ๊บ อ่าอีกทีหนึ่งอีกข้างหนึ่งอึ๊บ อ่า ปล่อยลงเลยครับ ข้างไหนที่ไม่มีแรง ข้างไหนครับ อ่าเราก็ไปทำข้างซ้ายก่อนเลยมา ไปข้างซ้ายเลยครับ นะ ก้าวขาซ้ายไปด้านหน้า ขาขวาอยู่ข้างหลังชิดขอบเตียงนะขาซ้าย จับมือคนไข้มานะให้ฝ่ามือหงายขึ้น ในลักษณะแบบนี้นะครับมือคนไข้ขนานกับพื้น นะมือซ้าย อยู่ตรงร่องไหล่นะตะแคงฝ่ามือนิดนึงนะครับตะแคงฝ่ามือนิดนึงอย่ากดตรงตรงหัวดุมไหล่นะ โอเค คลายนะกดลงไปแล้วก็โน้มตัวคลายนะ
อุ้งมือ อย่างนี้ครับแล้วก็นิ่งๆแล้วก็ดันดันออกไป
ช้าๆเนิบๆนะตรงนี้ ได้ไหมครับ นะพวกเราเงียบไม่ค่อยตอบนี่ทำให้ล่มง่วงนอนนะ ต่อไปก็ขาขวามาด้านหน้าขาซ้ายไปข้างหลังนะ ก้าวขาขวามาหน้าขาซ้ายอยู่หลัง ต่อไปเป็นท่าอะไร ท่ารถไฟรักแร้อยู่ไหนรักแร้ข้างซ้าย นะกระพือให้ออกเลยนั่นกลิ่นนะ มา ข้างซ้ายหนีบข้อแขนไว้นะหนีบข้อมือไว้ นะครับ มือซ้าย นะรักแร้ซ้ายนะมีสองด้านนะฮะมีด้านเดียว มือซ้ายจับที่แขนท่อนบนให้ข้อพับหงายขึ้น มือขวาอยู่ที่หัวไหล่อ้าขาให้กว้าง นะอ้าวหมุนห้ารอบหมุนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหมุนกลับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค นะต่อไป ต่อไปท่า ถีบนะท่าถีบใช้แก้อะไร รู้หรือยังครับ แก้อะไร เมื่อกี้โดนถีบไปแล้วยังไม่รู้ใช่ไหมครับ ถ้าถีบนี้แก้หัวไหล่หลุดนะ โอเค ขาซ้ายวาง นะครับ อ่าดึงแขนดึงแขนเฉียงลงมาสี่สิบห้าองศานะครับนะ ได้หรือยัง แขนขวาจับไปที่แขนท่อนล่าง แขนซ้ายจับที่แขนท่อนบนให้ฝ่ามือคนไข้หงายขึ้น โอเคไหมพร้อมเลยอย่าดึงไปพร้อมกันดึงตึ๊บ บิดไปตามด้านขวานะตามเข็มนาฬิกา กลับมาแล้วก็ปล่อยนะอีกสองรอบดึง บิด กลับมาปล่อยนะบิดออกนั่นเองดึง บิด กลับมา ปล่อยเป็นไงเหนื่อยไหมครับ อ่าต่อไป ท่า shake hand ท่า shake hand เนี่ยนะ จับลักษณะ shake hand เลยครับนะอันนี้จะ ก่อนที่จะทำท่านี้นะเช็คจุดก่อนจุดจุดซีสือนะ อยู่ตรงไหนนะ ตรงสร้อยข้อพับเวลาพับแขนมาปุ๊บเห็นสร้อยข้อพับนี้ไหมครับนะจุดสิ้นสุดตรงนี้นะกดลงไปนะ นะ ตรงหัวกระดูกนั่นเองนะครับ อ่า ต่อไปนะโยกโยกโยกดูนะเอาไม่ตึงแล้วก็ไปเลยครับนะจัดกระดูกนะอันนี้ tennis elbow หรือว่า golf elbow เทนนิสหรือว่ากอล์ฟครับท่านี้ อ่าเทนนิสนะ โอเคพร้อมแล้วไปเลยตึ๊บนะ แล้วเลื่อนมือขวามาจับที่ข้อมือ เลื่อนมือขวาจับข้อมือจับคว่ำแล้วมือซ้ายไปที่ ข้อศอกนะขาซ้ายไปด้านหน้า โยกดูเขาเกร็งไหมนะไม่เกร็งเราก็ไป อ่า อ่าต่อไปจัดกระดูกข้อมือ นะ จัดกระดูกข้อมือลักษณะแบบนี้นะเลขสิบเอ็ดนะครับ ให้สร้อยข้อมือกับนะข้อหัวแม่โป้งอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะ อ่า อ่ากดลงเลยครับดึงแขนคนไข้ตึงๆหมอยืนเลขสิบเอ็ดถอยห่างออกมาดึงแขนคนไข้ตึงอ่ากดลงปึ๊บ ลงลง สังเกตสีหน้าของเพื่อนด้วยเจ็บไหมขึ้น ไปทางด้านซ้ายเอ๊บ ไปทางด้านขวา เอ๊บ อ่ะลงอีกรอบหนึ่ง ขึ้น ให้ถึงจุดตึง อ่าซ้าย ทางด้านขวา อ่าหมุนห้ารอบนับ นับ สาม สี่ ห้าหมุนกลับ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าอ่า ถ้าข้อมือไม่ดีขึ้นใช้วิธีการ ต้านใช่ไหมครับ อ่าประสานมือมือซ้ายจับที่ข้อมือเอาเราดันไปพร้อมกันครับอึ๊บ อ่า ต่อไป มือขวาปล่อยลงมาจับตรงหลังมือ กดลงให้เขางัดขึ้นอึ๊บ อ่า ต่อไปยืนขาคู่ นะมือขวาลากไปจับตรงสันนิ้วก้อยนะครับดันไปทางด้านซ้ายอึ๊บ อ่าดึงแขนคนไข้ตึงๆนะ ต่อไปเปลี่ยนมือขวาจับข้อมือ มือซ้ายจับไปที่ฝ่ามือแบบนี้ดันไปทางด้านขวาอึ๊บ อ่าอ่ะ อีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่งต้านอีกรอบหนึ่งครับอ่าดันสู้กันอึ๊บ อ่าผมผมเรียบร้อย อ่ะกดลงให้เขางัดขึ้นอึ๊บ อ่า มาไปทางด้านขวานะดันไปทางด้านซ้ายดันด้านซ้ายอึ๊บ อืมอ่าเปลี่ยนมือไป อึ๊บ อ่า อ่าต่อไปก็ดึงนิ้วเลยครับ ดึงนิ้วเลย ล็อกให้ดีๆนะวิธีการล็อกนะ ล็อกให้ดีๆนะ อย่าดึงหลอก ดึงจริงๆนะ โอเค ต่อไปท่าฟ้าแลบนะ ท่าฟ้าแลบนะ ดึงแขนตึงๆนะครับ เขย่าเขย่าดูเขาเกร็งไหมศีรษะคนไข้ต้องตั้งตรงนะอย่าให้เอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ตั้งตรงนะ เขย่าเขย่าเขาไม่เกร็งแล้วก็ไปเลยนะ ขึ้น ยกขึ้นมาเขย่า รีบยกขึ้นมาเขย่าเลย อ่า เสร็จแล้วพับ มือซ้ายจับข้อมือพับแขนไปที่เหนือศีรษะ มือขวากดข้อศอก นะระวังนะท่านี้คนที่ไหล่ติดหรือว่าเจ็บหัวไหล่ต้องระวังหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม มือซ้ายละตรงนี้มากำปั้นหนุนหนุนทุบตรงสีข้างตรงสะบักนี้หนึ่งสองสาม อ่า ยกขึ้นมาสะบัดเขย่าอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามจบนะ อ่า อ่ายกแขนขึ้นมาใช้กำลังแขนดูนะ ยกแขนขึ้นมาใช้กำลังแขน อ่า อ่าลองดูข้างขวาที่มีแรงไหมข้างขวา อ่าสลับข้างสลับข้าง อ่ะก้าวขาขวาไปด้านหน้า ขาซ้ายอยู่ด้านหลัง จับมือคนไข้หงายขึ้น มือขวาอยู่ร่องไหล่นะคลายกล้ามเนื้อเลยครับหนึ่ง มืออย่ายกสูงเกินไปหมอย่อลงนิดนึงนะอยู่ในระดับเดียวกันกับหัวไหล่นะ อ่า ได้ไหมครับ ต่อไปก้าวขาซ้ายมาด้านหน้าขาขวาอยู่ข้างหลังนะ ถ้าอะไร ถ้ารถไฟนะให้รักแร้ข้างขวาหนีบ นะ มือขวาดันไปที่นะ แขนท่อนบนให้ข้อพับหงายขึ้นอ้าขาให้กว้างนะครับ มือซ้ายอยู่ที่หัวไหล่หมุนเลยครับห้ารอบหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหมุนกลับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าอ่า อ่าต่อไปท่าถีบนะ ท่าถีบ ขาขวาวางเลยครับนะ ใครมีผ้าก็รองไม่มีผ้าก็เช็ดเช็ดนะ อ่ะมือซ้ายจับที่แขนท่อนล่างมือขวาจับที่แขนท่อน บนนะอ่ะดึง ดึงแล้วบิดออกนะอ่ะอึบ ไป นะ จับมาแล้วก็ปล่อยนะ ดึง บิด จับมาแล้วก็ปล่อย โอเคได้ไหม ได้ไหมครับ ได้ไหมจ๊ะ โอเค ต่อไปท่าท่าอะไร ท่าอะไรครับ ท่า shake hand นะท่า shake hand มามือซ้ายอยู่ที่ข้อศอกเขย่าดู นะว่าเขาเกร็งไหม นะเช็คจุดชีสือด้วยก็ได้นะหลังจากทำเสร็จแล้วมาเช็คดูอีกทีก็ได้นะ อืม อ่าแล้วลองไปกดจุดชีสืออีกทีสิ หนักกว่าเก่าไหมหรือว่าดีขึ้นนะ อ่าต่อไปเลื่อนมือซ้ายมาที่ข้อมือ มือขวาไปที่ข้อศอกก้าวขาขวามาข้างหน้า อ่าลองโยกดูเขาเกร็งไหมนะถ้าเขาไม่เกร็งแล้วไปเลย อ่า ได้ไหมครับ ต่อไปจัดกระดูกข้อมือ นะครับ ดึงแขนไปให้ตึงนะหมอถอยออกไปยืนเลขสิบเอ็ดนะยืนขาเลขสิบเอ็ด อ่ะกดลง ขึ้น นะ ซ้าย ขวา อ่ะลง ขึ้น ซ้าย ขวา อ่า ต่อไปหมุนห้ารอบนะ นับ ดังๆ สี่ ห้าหมุนกลับหนึ่ง สองดังๆสามสี่ ห้าโอ้โหหมดกันจริงๆเลย พูดไม่มีเสียงอีกแล้วนะ อ่าต่อไปถ้าข้อมือไม่ดีนะใช้วิธีการ ต้านนะต้าน อ่า มือขวาจับมือซ้ายประคองนะเอา ดันนะครับอึ๊บ นะเปลี่ยนมือซ้ายมาจับด้านบนนะ เรากดลงให้เขาต้านขึ้นอึ๊บ อ่า อ่าต่อไปดันไปทางด้านขวาเลยครับ อึ๊บ อ่าแล้วเปลี่ยนมือนะเปลี่ยนมือมือซ้ายไปที่ข้อมือมือขวาอยู่ที่ฝ่ามือ ดันไปทางด้านซ้ายอึ๊บ อ่า ได้ไหม อ่าอีกรอบหนึ่งซ้ำอีกรอบมือขวาเปลี่ยนไปจับข้อมือมือซ้ายประสานมือดันสู้กันอึ๊บ โอ้ หลับปุ๋ยเลยนะต้านสุดชีวิตอ่ะต่อไปกดลงให้เขาแน่นขึ้นอึ๊บ อึ๊บ อ่าต่อไปดันไปทางด้านซ้ายอึ๊บ อ่าด้านขวา อ่า อ่าต่อไปดึงนิ้วล็อกนะดึงนิ้วเลย อืม นะเก็บใส่กระเป๋าก็ได้นะอย่าดึงตรงตัวให้ดึงออกข้างๆนะ อ่า โอเค อ่าต่อไปท่าฟ้าแลบ ท่าฟ้าแลบอ่าเขย่านะ ให้ศีรษะตรงนะให้ศีรษะตรงนะ นะถ้าไม่เก่งก็ไปเลยนะดู นะเขย่าเขย่า อืม ยกขึ้นมาเขย่า อ่ามือขวาจับข้อมือ มือขวาจับข้อมือ พับไปเหนือศีรษะนะครับ ให้ท่อนแขนแนบชิดกับหู มือซ้ายกดข้อศอกนะสังเกตนะหน้าเพื่อนด้วย มือชิดหูนะมือให้ชิดหูกดลงไปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามละมือขวามาทุบสีข้างมือซ้ายยังอยู่ที่เดิมนะ หนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสาม อ่ายกขึ้นมานะ เขย่าอีกรอบหนึ่งอ่า โอเค ต่อไป ไปที่ขาแล้วนะครับ เพชรเพชร ไปที่ขานะ อ่า ขานี้นะ อ่าจับชิดกันเลยนะ เช็คขา